สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย คลิปที่ผมทำขึ้นมานี้ ต้องการจะชี้ให้ชาวไทยได้เห็นว่า เส้นผมบังภูเขา มันเป็นเรื่องที่เราควรกำจัดหรือเอาออกไปนะครับ เพื่อที่ไม่เสียโอกาสนะไม่เสียความมั่งคั่งมั่นคงนะฮะได้สิ่งที่ควรจะได้เพิ่มพูนเข้ามาให้แข็งแกร่งแข็งแรงและยิ่งใหญ่ เป็นมาตรฐานใหม่ของโลกในยุค AI เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่ผมมานำเสนอมาชี้ทางให้เนี่ยเป็นเส้นทางใหม่ แต่ท่านต้องเอาเส้นผมบังภูเขาออกก่อนนะครับ แค่นั้นเอง ถามว่าเส้นผมบังภูเขานี่มันคืออะไร เส้นผมบังภูเขานี่มันก็คือความติดยึดของคนไทย คือคนไทยนี่ติดยึดบุคคล ไม่ติดยึดหลักการ เราจะเฮไปตามบุคคลนะ ถึงแม้จะรู้ว่าหลักการนี้ดีนะ ฟังแล้วก็เฉยๆ เหมือนที่ผมมาอธิบายบอกทำคลิปพยายามอธิบายบอกว่า ประเทศไทยเนี่ยตั้งหลักมาผิด ใช้หลักผิดอยู่ ประเทศจึงได้เพี้ยน ท่านจึงตั้งคำถามว่าประเทศไทยเดินมาถึงจุดนี้ได้ยังไง นี่หมายถึงการเมืองนะ เพราะว่าการเมืองเป็นอำนาจสูงสุด เป็นอำนาจสูงสุด ต้องจัดการอันนี้ก่อน และตัวเนี้ยเป็นตัวที่เพี้ยนอยู่ขณะนี้ แล้วประชาชนก็รู้ก็เห็นก็ทราบ แต่ประชาชนไม่รู้วิธีที่จะกำจัดมัน ซึ่งวิธีจะกำจัดมันก็คือเส้นผมบังภูเขานั่นเอง ประชาชนมองไม่เห็นนะ แต่ก็จะมีผู้ที่มองเห็นนะเรียกว่าผู้รู้เป็นผู้มองเห็น ทีนี้ผู้รู้เวลามาอธิบายมาบอกเนี่ยประชาชนก็จะติดบุคคลไง ทีนี้ผู้รู้และเข้าใจและชี้ทางประเสริฐอันยอดเยี่ยมให้กับประชาชนเนี่ย เป็นคนธรรมดาเป็นคนธรรมดาทีนี้เวลาคนธรรมดาพูดเนี่ย คนไทยไม่สนใจนะจะต้องเป็นคนที่หนึ่งหน้าตาถูกใจนะ อย่างผมเนี่ยไม่ถูกใจนะ ต้องหน้าตาถูกใจ มีชื่อเสียง มีตำแหน่ง มียศ มีอะไรให้มันเชิดหน้าชูตา หรือแม้คุณจะโกงใครมาแล้วแต่คุณร่ำรวย คนไทยก็เคารพคิดดูแล้วกันเนี่ยนี่คือคนไทย คือเราไปติดบุคคล ที่ผมพยายามเน้นนี่คือคนไทยเนี่ยติดบุคคล ซึ่งเป็นเรื่องที่ใช้ว่าเป็นข้อเสีย เป็นข้อที่เราจะแก้ไข คนดีต้องแก้ไข คนอะไรแก้ตัว ท่านก็ทราบใช่ไหมครับ ดังนั้นคนไทยทั้งประเทศเนี่ย ผมไม่อยากให้ท่านเป็นคน เข้าใจนะประโยคนี้ไม่อยากพูดอ่ะพูดแล้วเดี๋ยวจะเกิด สงคราม การโต้ตอบกัน นะ เพราะว่าไม่มีใครอยากเป็นคนจอจานไม่หันอากาศยอหญิงสระไอรอเรือถูกไหมฮะ เพราะนั้นก็ต้องแก้ไขนะครับทีนี้การแก้ไขก็แค่เอาเส้นผมบังภูเขาออกกันนั่นเอง เท่านั้นเอง ปัญหาของประเทศไทยนี่ไม่ใช่ปัญหามาจากคนโกงนะ คนเลวคนระยำ คน ทำร้ายชาติคนทรยศชาติ คนเบียดบังเอาเปรียบประชาชนอะไรเงี้ยคือคนพวกนี้เขามีหน้าที่มาโกงมาเบียดบังมาเอาเปรียบประชาชน มาทรยศชาติมาทำร้ายชาติมาขายชาติขายแผ่นดิน นะเขามีหน้าที่นะเขามีหน้าที่ท่านต้องเข้าใจนะเขามีหน้าที่นะ ส่วนประชาชนเจ้าของประเทศอ่ะ ทำไมไม่ทำหน้าที่ตรงนี้แหละครับแค่นี้แหละนี่คือเส้นผมบังภูเขาเส้นหนึ่ง ทำไมประชาชนไม่ทำหน้าที่เจ้าของประเทศล่ะเจ้าของอำนาจล่ะ มีอำนาจแล้วทำไมไม่สั่งแก้ไขล่ะทำไมจะต้องไม่ใช้เว้ยแต่ไปรอให้ไอ้คนหน้าตาดีคนถูกใจถูกจริตพูดแล้วคำพูดมันโดนจริตท่านอ่ะต้องคนแบบนี้ท่านจึงจะชอบจึงจะฟังถูกไหม แล้วก็ต้องมีตำแหน่งฐานะตำแหน่งด้วยนะเป็นอย่างใหญ่โตฐานะใหญ่โตถึงแม้จะโกงเข้ามานะให้รวยนะก็จะฟังก็จะเชื่อก็จะพร้อมจะเฮตามคนรวยคนโกง แล้วจะแก้ตัวให้คนโกงด้วยนะคนโกงทำอะไรผิดแล้วคนไทยจะแก้ตัวให้เขาโกงแต่เขาก็แบ่ง เนี่ย <laughs> ไอ้ตรรกะหรือวิธีคิดแบบนี้นะคนไทยถนัดและชอบ และใช้อ้างเสมอ เพราะฉะนั้น ผมจึงกำหนด ในฐานะผู้รู้ผมมาประกาศตัวเป็นผู้รู้ซึ่งท่านก็ไม่ชอบ ท่านไม่ชอบผู้รู้นะประชาชนไม่ชอบนะฮะ เพราะผู้รู้ทำให้ประชาชนนี่มันฉลาดอะรู้ว่าเฮ้ยเราทำผิด <laughs> คือที่ไม่ชอบก็คือรู้ว่าเอ้ยเราทำผิดไอ้ที่เราชอบอยู่เนี่ยมันผิดท่านจะไม่ชอบ ดังนั้น <coughs> เมื่อผู้รู้มาอธิบายมาชี้แจงเนี่ย เป็นหลักเป็นการเป็นหลักสัจธรรม ต้องแจ้งว่าเป็นหลักสัจธรรมนะครับ ซึ่งเป็นหลักที่ ผมก็พยายามบอกเน้นอยู่แล้วว่ามันเป็นหลักที่ท่านไม่ต้องมาเถียงไม่ต้องมาแก้ตัวแทน เพราะหลักสัจธรรมเนี่ยมีคนเถียงมาตั้งนานแล้วเขาเถียงกันก่อนที่จะเป็นหลักสัจธรรมเขาเถียงกันมาตั้งนานแล้วต่อสู้กันมาตั้งนานจนตายกันไม่รู้กี่ศพถูกไหมบ้านเมืองพังเสียหายจนไม่รู้เท่าไหร่ละ นั่นแหละเขาจึงเป็นหลักสัจธรรม เพราะนั้นท่านไม่ต้องมาเถียงซ้ำอีกแล้วเพราะมันเถียงมาจนตายจนบ้านเมืองพังเสียหายหมดแล้ว เมื่อผมพูดหลักสัจธรรมท่านมีหน้าที่อย่างเดียวน้อมนำเอาไปใช้เพื่อประโยชน์ต่อท่านต่อประเทศชาติเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องทำตามปฏิบัติตาม ไม่ใช่ว่า พอฟังแล้วมัน มันจะพูดยังไงดีอ่ะ คือคนมันเหมือนกับหนอนอ่ะ หนอนมันก็หลงอยู่ใน นะเข้าใจไหม เหมือนกับหนอนมันหลงผมจะให้มันเลิกเป็นหนอนเป็น หนอนก็ไม่พอใจเหมือนกับคนไทยนี่แหละครับ คนไทย ไม่อยากจะ เกิดปัญญา แล้วก็ มันไม่ได้ ไปชื่นชมกับคนพูดอ่ะ คือเราติดบุคคลอ่ะคนไทยเนี่ยติดบุคคลนะ ไม่ติดหลักการไม่ติดหลักศีลธรรมด้วย ติดบุคคล พร้อมจะไปตามบุคคลจะพาเฮไปไหนก็ไปไปไปอย่างเงี้ย ไอ้อย่างเงี้ย มันทำให้ประเทศไม่พัฒนา แล้วปัญหาของประเทศมาจากประชาชนนะครับผมบอกแล้วว่าไม่ใช่มาจากคนโกงคนเลวคนระยำซึ่งคนโกงคนเลวระยำทรยศชาติ ทรยศแผ่นดินแล้วก็เอาเปรียบประชาชนแล้วก็ ตัดโอกาสของลูกหลานในอนาคตที่มันจะเจริญแข็งแกร่งก็ตัดโอกาสหรือตัดโอกาสคนเก่งคนฉลาดที่จะช่วยชาติให้เป็นชาติไทยยิ่งใหญ่มหาอำนาจ เขาก็นั่นแหละ ปิดโอกาสหมด เพราะว่า เราคนไทยเราไปติดบุคคลซึ่งบุคคลเหล่านี้คนโกงคนทรยศคนเลวและยำตำบอลเนี่ย นะ เขามีหน้าที่ แต่ท่านเป็นเจ้าของอำนาจธิปไตยท่านกลับไปชื่นชมชื่นชอบไปหลงเขาอ่ะ ไอ้นี่แหละมันเป็นปัญหาของประเทศดังนั้นปัญหาของประเทศที่แท้จริงมันคือตัวประชาชนนั่นเองมันคือประชาชนที่ถูกเส้นผมบังภูเขามันบังอยู่ ผมพยายามจะเน้นจะพูดเรื่องเส้นผมบังภูเขาคนไทยนะฮะ ที่เราไปหลง พูดง่ายเราหลงไปหลงโจรใส่สูทอ่ะโจรใส่สูทก็คือผู้พรรคการเมือง นะแล้วก็ลูกน้องพรรคการเมืองก็คือข้าราชการ นะเนี่ยประเทศจึงไม่อยู่ในหลักเป็นพวกเทาๆ เต็มบ้านเต็มเมืองประเทศไทยก็ ถูกเสียโอกาส คือเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดมันก็เกิดปล่อยให้เกิดอย่างเงี้ยเราปล่อยปละละเลย ข้าราชการก็ไม่สนใจแถมก็ ทำเป็นกฎเข้มนะแต่ว่าข้างหลังก็ หยวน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 ข้าราชการเราก็เป็นแบบเนี้ย มันเลยเลอะเทอะเละเทะกันอยู่เงี้ยติดคากันอยู่เงี้ยเขาเรียกว่าติดกับดักตัวเอง แล้วถ้าแก้ได้ก็เดินไปก็จะติดกับดักที่2ที่3ที่4ที่5 6 7 8 9 10มันจะวนกลับมาที่เดิมเขาเรียกเดินอยู่ในเขาวงกตของตัวเอง ติดกับดักตัวเองแล้วแต่ละกับดักเนี่ยมันเป็นวงกลม เพราะมันเป็นเครือข่ายเดียวกันไงมันก็เป็นวงกลมไงมันอยู่ในวงจรอุบาทไงมันก็เป็นวงกลมเพราะประเทศไทยมีวงจรอุบาทอยู่4ตัว 1นายทุน นะเอาตั้งแต่ รัฐธรรมนูญเลยอันนี้วงจรอุบาทที่1ก็คือโครงสร้างแห่งรัฐเนี่ยคือวงจรอุบาทที่1คือรัฐธรรมนูญเราใช้รัฐธรรมนูญผิดประเภท ที่ถูกเราไม่ใช้เรากลับไปใช้รัฐธรรมนูญสายเผด็จการไอ้รัฐธรรมนูญสายประชาธิปไตยเราไม่ใช้เนี่ยปัญหาของประเทศตรงนี้2นะฮะ วงจรอุบาทที่2ก็คือ ไอ้วัฒนธรรมการเมืองประเทศไทยมันเป็นวัฒนธรรมการเมือง money politics มันใช้เงิน ดังนั้นประเทศเลยกลายสภาพเป็นอะไรกลายเป็นสินค้า ดังนั้นประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ประเทศไทยนะครับ มันเป็นสินค้า ที่ท่านภูมิใจประเทศไทยมันไม่ใช่ ประเทศไทยถูกทำให้เป็นสินค้าเพราะคนเลวระยำ มาทำโดยประชาชนเอาหูไปนาเอาไปไล่ไปเชิดชูเขาไป เชิดชูเขาอ่ะเพราะคนไทยไม่เกิดสำนึกไม่ใช้ไม่เอาหลักการเอาบุคคล ไอ้คนเลวระยำมันก็เลวระยำอ่ะมันก็มาชู ท่านก็ไปหลงอ่ะหลงคนอ่ะนะประเทศเลยกลายเป็นสินค้าไงก็เลยซื้อขายกันก็ซื้อขายทุกๆ4 ปี ใจนะ อันที่3ข้าราชการนะ อันแรกกลไกแห่งรัฐอันที่2วัฒนธรรมการเมืองอันที่3ไม่ใช่อันแรกโครงสร้างคือรัฐธรรมนูญโครงสร้างแห่งรัฐเนี่ยมันผิดเพี้ยนรัฐธรรมนูญมันเพี้ยน อันที่2วัฒนธรรมการเมืองใช้เงินทำให้ตัวประเทศเป็นสินค้าไม่ใช่ประเทศนะครับประเทศไทยนี่คือสินค้านะครับชนิดหนึ่งคุณมีเงินคุณก็ซื้อได้หมดทั้งตำแหน่งอะไรเนี่ยอยากให้ลูกสาวเป็นนายกคุณก็ทำได้นะคุณก็เห็นอยู่แล้ว อันที่3คือกลไก ประเทศมันเพี้ยนเพราะกลไกมันไปตามไอ้ที่2ตามเจ้านายมันเจ้านายคือนักการเมืองกลไกก็เพี้ยน ซื้อตำแหน่งทุกหน่วยงานประเทศไทยซื้อตำแหน่งทั้งหมด แล้วใช้เงินซื้อได้หมด ประเทศไทยจึงมีของผิดกฎหมายหลาเลยตั้ง ถ้าจะจับเป็นข่าวก็ทีจับทีจับเช้าเย็นก็เหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิม แค่ทำข่าวหลอกกันนะนี่คือกลไกรัฐข้าราชการทั้งหลายคือกลไก อันที่สี่ อันนี้ผู้มีอิทธิพลคือนายทุนนั่นเอง นายทุนนะ อันที่สี่แบ่งได้อีกสี่ หนึ่งนายทุนสองผู้มีอำนาจสูง สามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่และตำแหน่ง สี่พวกเทาๆธุรกิจเทาๆทั้งอันทั้งเสียเนี่ยมันเชื่อมโยงกัน มันคือจันไรตัวที่สี่หรือตูบาทตัวที่สี่นั่นเองนะ เป็นอย่างนี้ครับประเทศไทยเรา ทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นอยู่เนี่ยมันเป็นอยู่ดำรงอยู่ ทีนี้ ประชาชนเนี่ย ไม่รู้เขาไม่เข้าใจตรงนี้เลย แยกแยะไม่ได้จึงเป็นเหยื่อเขา ก็น่าสงสารคนไทยคนไทยก็รู้ตัวนะ รู้ตัวว่าตัวเองทำไมมันทำอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมประเทศมั่งคั่งทำไมเรามันอยู่สภาพอย่างนี้ ไอ้นี่แหละ ผมพยายามมา ชี้ให้ท่านเห็นแล้วก็ พาท่านออกจากวงจรอุบาท ทั้งสี่จันไรที่เราติดอยู่เนี่ยวงจรอุบาททั้งสี่ พาออกฮะท่านก็ต้องทำไมแก้ไขตัวเองแค่นั้นเอง โดยการเอาเส้นผมบังภูเขาออกท่านก็จะมองเห็นเหมือนอย่างที่ผมมองเห็นนั่นแหละ เอาเส้นผมบังภูเขาออกเสียที่เราติดยึดบุคคล นะ ออกเสีย จงไปติดยึด หลักสัจธรรม ต้องติดยึดหลักสัจธรรมเพราะหลักนี้เขาเถียงกันมา จนต่อสู้กันตายเถียงกันแล้วไม่ลงตัวก็ซัดกันเลย ซัดกันตายไปข้างหนึ่งบ้านเมืองพังเสียหาย ตายไปแล้วจึงได้ข้อสรุปอ๋อ มันไม่น่าซัดกันเลยมันแค่นี้ก็ได้หรือมันซัดกันไปแล้วก็อ๋อก็ทำไมไม่เอาอย่างนี้ล่ะอย่างเงี้ยอันนี้เราเขาเรียกหลักสัจธรรม นะเพราะนั้น หลักสัจธรรมเนี่ย ผมเอามาให้ประชาชนคนไทยดูว่าประเทศไทยละเมิดตั้ง10ข้อนี่ก็เยอะแล้วนะ มันจะมีคลิปหนึ่งทำให้ คนไทยละเมิดหลักสัจธรรมประเทศไทยนี่แหละ ประเทศไทยของเราเนี่ยละเมิดหลักสัจธรรมจึงได้เพี้ยนอยู่ทุกขณะนี้ การเมืองจึงได้เพี้ยนนะ แล้วผมก็สั่งไว้ที่กระจกทุกๆบานของบ้าน ว่า ให้ถามประชาชนทุกครั้งที่ท่านส่องกระจกกระจกจะถาม ว่าท่านได้สั่งแก้ไขสั่งยกเลิกอย่างไอ้10หลักสัจธรรมอ่ะซึ่งจริงๆมันมีมากกว่านั้นนะแต่นี่เอาแค่ถามด้วยว่าแค่10ข้อท่านสั่งยกเลิกหรือยังนะแล้วก็ถามไป2คำถามนะกระจกจะถาม2คำถามกระจกมี2พยางค์มีกะกับกระจกกะจะถามว่าแก้ไขหรือยังส่วนจกจะถามว่า ท่านสร้างมาตรฐานใหม่ในเวทีโลกหรือยัง เป็นอย่างนี้ สร้างมาตรฐานใหม่ในเวทีโลกหรือยังโดยใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจทำการเมืองโลกก็คือใช้ครอบครัวท่านนั่นแหละครับทำการเมืองโลก นะไม่ได้ใช้รัฐบาลประเทศไทยนะใช้ครอบครัวท่าน ไปทำการเมืองโลกทำหรือยัง2ข้อนี้นี่แหละสิ่งที่คนไทยต้องแก้ไขและลงไม้ลงมือปฏิบัติแสดงตัวแสดงตนต่อเวทีโลกอันเนี้ย คืองานของผมที่มาพยายามอธิบายให้ประชาชนเนี่ยออกจากวงจรอุบาทน้ำเน่าที่เดินวนอยู่ในเขาวงกตติดอยู่ในแอ่งน้ำเน่ากันมา ตลอดเวลา92ปี นะ เข้าใจนะ92ปีมันนานใช่ไหม ตั้งแต่คณะราษฎรล้มเราเจ็ดนั่นแหละประเทศไทยอยู่ในยุคมืด92ปีอยู่ในแอ่งน้ำเน่าเดินวนในเขาวงกตตัวเองทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ดำรงอยู่ และไม่ควรจะดำรงอีกต่อไปละภายในปี2568เนี่ยมันควรจะเริ่มเส้นทางใหม่ผมจึงมาประกาศเส้นทางใหม่ไง มาประกาศเส้นทางใหม่มาประกาศตัวประกาศตนเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดแต่ทีนี้พอประกาศเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดประชาชนก็จะมีเส้นผมบังคอทันทีเลย มันจะมาบังว่าเอ้ย <coughs> คุณต้องเป็นคนรวยคุณต้องเป็นคนเก่งคุณต้องเรียนนอกคุณต้องเรียนสูง คุณต้องมีตำแหน่งใหญ่โตคุณต้องเป็นคนรวยคุณจะโกงมาก็แล้วแต่ผมก็จะเชื่อคุณ นะอย่างเงี้ยนี่คือเส้นผมบังภูเขาที่บังไว้ ทำให้คนไทยไม่ได้เห็น เพราะว่าไอ้พวกที่มา มาทำอะไรแล้วแต่ที่ท่านไปเชื่อถือนั่นไอ้พวกที่ท่านไปเชื่อถือ ท่านเชื่อไปแล้วประเทศมันไม่ได้เปลี่ยน มันก็เดินวนในของกฎเหมือนเดิมเพียงแต่เปลี่ยนคน เพราะท่านไปติดบุคคลไงไอ้คนนี้ไม่ดีเอาเดี๋ยวรอคนใหม่เดี๋ยวฉันจะเลือกคนใหม่เอาคนใหม่อย่างเงี้ย นั่นแหละครับท่านเดินวนในของกฎอยู่เนี่ย การเลือกตั้งไม่ใช่การแก้ปัญหานะครับ มันไม่ใช่คำตอบของประเทศไทยในการเลือกตั้งและการเลือกตั้งประชาชนก็ไม่ได้ฉลาดเนี่ย เต็มไปด้วยคนโง่คนไม่รู้เรื่องอ่ะคุณเลือกไปคุณก็ไม่มีคุณภาพคุณก็เห็นอยู่แล้ว การเลือกตั้งมันสะท้อนประชาชนการมีสสมีการเมืองแบบนี้มันสะท้อนประชาชนสะท้อนตัวประชาชนนั่นแหละครับ ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจดังนั้นการเลือกตั้งมันไม่ใช่ มันไม่เหมาะกับประเทศไทยไม่เหมาะกับคนไทย มันไม่ใช่ คนไทยนี่ต้องสถาปนาเลยสถาปนาตัวตนเลยยกระดับอัปเกรดเป็นโสดาบัน ผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ยกระดับอัปเกรดท่านเป็นโสดาบันธิปไตย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองประเทศเอง ยกบุคคลนะในเมื่อท่านติดบุคคลนะผมก็จะมาทำตามที่ท่านติดนั่นแหละ นะแต่ยกตนยกตัวท่านเองอะยกขึ้นมาเลยยกตัวท่านมาเป็นโสดาบันธิปไตย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมปกครองตนเอง ไม่ต้องมายกใครอะยกตัวท่านนี่แหละครับนะถ้าท่านติดบุคคล นะเอาเส้นผมบางภูเขาออกเนี่ย โดยเห็นหลักการเอาปุ๊บท่านจะเห็นหลักสัจธรรม งานผมคืองานประกาศหลักสัจธรรมการปกครองประชาธิปไตย นะ ไองานอย่างเงี้ยคนไทยไม่ชอบเพราะเป็นหลักสัจธรรมที่คนไทยต้องไปเชื่อไปทำตาม นะแล้วคนพูดมันไม่ถูกใจหน้าตาก็ไม่ถูกใจคำพูดก็ไม่ถูกใจ ฐานะก็ไม่ดีไม่น่าเชื่อถือ ดังนั้นคำพูดของผมทั้งหมดเนี่ยมันเป็นมายาที่ท่านหลอกตัวเอง ว่าคนพูดเนี่ยต้อง ผมจะเทียบง่ายๆเอาอย่างนี้แล้วกัน คำพูดทุกประโยคที่ผมพูดเนี่ย มันก็เหมือนไป เอาคนที่ถูกใจท่านแล้วกัน ใครก็ได้ที่ถูกใจท่านที่ท่านชอบท่านเชื่อนะใครก็ได้ที่ท่านเชื่ออยู่ในประเทศไทยตอนนี้ ก็เอาคนนั้นมาพูดมาก๊อปปี้คำพูดผมทุกประโยคเลยนะ เปลี่ยนมาทำได้นี่ AI ทำได้เอาหน้าผมออกไปไอ้คนที่ท่านชอบมาใส่แทนมาพูดแทน มันก็พูดประโยคทุกประโยคที่ผมพูดนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้ฟังหลักสัจธรรมที่ผมพูดไปเนี่ย แต่เป็นหน้าตาคนที่ท่านเชื่อชอบไงโดย AI ท่านก็จะเชื่อถูกไหมท่านจึงจะเชื่อศรัทธาเกิดเลยโอ้กำลังใจมาเลยพร้อมจะไปกับท่านพร้อมจะเชื่อท่านพร้อมจะทำปฏิบัติตาม เนี่ย นะก็ผมอธิบายอย่างนี้ขอให้ท่านเข้าใจอย่างนี้นะ ซึ่งผม ก็ไม่รู้ใครชอบใครหน้าตายังไงใช่ไหมท่านต้องไปจินตนาการเอาเองเป็นนึกเอาเองนะ อันนี้ก็ว่าทุกประโยคที่ผมพูดเนี่ย มันพูดโดยหน้าตาไอ้คนที่ท่านชอบ ท่านชอบดาราชอบศิลปินชอบใครอะเนี่ยชอบนักการเมืองชอบนายกคนนั้นคนนี้ชอบเอาหน้าตามาแทนผม แต่เสียงน่ะเป็นเสียงของผมเพราะมันเป็นหลักสัจธรรมหลักการที่ผมนำมาให้ แต่ถ้าเอาหน้าตาผมอย่างที่เห็นอย่างเงี้ยท่านจะไม่ศรัทธา มันก็แค่นี้เองอ่ะ มันแค่นี้เอง นะหน้าอย่างเงี้ยท่านไม่ศรัทธาหรอก ต้องเอาคนที่ถูกอกถูกใจท่านถึงจะฟังแหมบางคนคำพูดนี่หนักแน่นเชื่อถือ นะโน้มน้าวได้ดีพร้อมจะเอาน้ำไปขวดหนึ่งไปเติมอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แล้วบ้านเมืองก็มีควันขึ้น เนี่ยประชาชนคนไทยเป็นแบบนี้ ดังนั้นก็ขอให้ท่าน นึกเราอยู่ในยุค AI แล้วไงท่านก็นึกไปแล้วกันว่า ไม่ใช่หน้าผมไม่ใช่สำเนียงที่ผมพูด แต่ทุกประโยคที่เป็นภาษาไทยถอดรหัสออกมาที่มีซับไตเติลเนี่ยเป็นภาษาไทยเนี่ยนั่นแหละเป็นแบบที่ผมพูดนี่แหละแต่เพียงจะเปลี่ยนหน้าตาผมเท่านั้นเองเพื่อให้ถูกจริตท่านเพราะท่านติดบุคคล ติดบุคคลก็ถูกจริตเพื่อท่านจะได้ประโยชน์สูงสุด เพื่อพาประเทศเพื่อพาท่านออกจาก ไอ้วงจรอุบาทก็เหมือนกับ เหมือนท่านเป็นสัตว์ หรือเป็นคนก็ได้เราต้องเอาอะไรคุมใช่ไหมให้มันสงบสติให้มืดหรือทำให้มันสลบไม่รู้เรื่องที่พามันออกได้ไม่ไปจับไปบอกตัวตนๆเป็น มันจะแอนตี้ต่อต้านนะ ถ้าเทียบกับสัตว์ก็เหมือนสัตว์ เราจะไปช่วยมันอ่ะมันก็จะแว้งกัดเหมือนกันผมจะมาช่วยท่าน ท่านก็จะแอนตี้ต่อต้านผมก็เหมือนแว้งกัดดังนั้นต้องทำให้สัตว์มันเอาผ้าไปคลุมแล้วก็พามันออกมา เหมือนกันอันเดียวกันที่ผมเนี่ยผมเปรียบเทียบนี่ก็ควรจะเข้าใจนะ เวลาเขาช่วยกันท่านดู YouTube ก็เห็นแล้วเนี่ยเวลาคนไปช่วยสัตว์เนี่ยสัตว์มันจะแว้งกัดมาถูกไหมมันไม่รู้มันไม่เข้าใจ มันก็ต้องผ้าไปคลุมแล้วก็พามันออกโดยสงบเหมือนกัน นะ เป็นเหมือนกันของผมก็เหมือนกันนะเป็นแบบนี้เพราะนั้นก็ถ้าท่านเกิดปัญญานะ ท่านก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ฟังผมนี่ก็เกิดปัญญาแล้วอันนี้ก็เรียกว่าต้องขอบคุณต้องเคารพเลยขอ น้อมเคารพถ้าท่านศรัทธาโดยดูหน้าตาแล้วแยกเกิดปัญญาแยกแยะเป็นอ่ะ ไม่ได้ติดมายาไงถ้าติดมายานี่ก็ นั่นแหละครับตามที่ผมอธิบายนั่นแหละครับ ก็เป็น แบบแต่พอพูดแรงๆท่านก็จะโกรธเราอีก แต่ต้องพูดนะเพื่อให้ท่านแยกเพื่อท่านจะ ให้เห็นได้แยกได้ง่าย ก็คือ ถ้าท่านเกิดปัญญาก็เป็นมนุษย์ถ้าไม่เกิดปัญญาก็เป็นเดรัจฉาน ที่ จะไปช่วยต้องเอาผ้าไปคลุม <laughs> ไม่ให้ตื่นตระหนกไม่ให้เห็น นะเหมือนกันนะเข้าใจหลักที่ผมอธิบายแล้วนะเพราะฉะนั้นขอเชิญเข้าดูคลิปวิดีโอของผมที่จะอธิบายหลักสัจธรรมการปกครองที่ประชาชนปกครองตนเอง แล้วประเทศไทยไปทำการเมืองโลกด้วยตัวท่านไปทำการเมืองโลกไม่ได้อาศัยสสพรรคการเมืองอีกแล้ว มันหมดยุคที่ต้อง อาศัยพวกนี้แล้วพวกนี้มันเป็นพวก คนเลวระยำเป็นลูกน้องโจรในสูตรทั้งนั้นเลยที่มาเป็นสสพรรคการเมืองเนี่ยนะ เราไม่อาศัยพวกนี้ เราจะสถาปนาตัวเองขึ้นไปยกระดับตัวเองเนี่ยนะไปเป็นประมุขฝ่ายปกครองทำหน้าที่บริหารดูแลประเทศเองเลยจัดการประเทศเอง เนี่ยมีอยู่แค่นี้เอง สิ่งที่ผมจะพูดก็คือ เอาเส้นผมบังภูเขาออกและเส้นผมบังภูเขานั่นมันก็คือการเป็นหลงติดยึด ในรูปร่างฐานะตำแหน่งที่ท่านติดยึดอยู่นั่นนะ มันไม่เกิดประโยชน์ทำให้ท่านพลาดโอกาส ดังนั้นผมจะต้องจินตนาการให้ท่านเป็นจินตนาการคิดว่า คนที่พูดทุกประโยคตามที่ผมพูดเนี่ยขอให้เป็นหน้าตาที่คนที่ถูกใจท่านแล้วกันท่านจะได้เชื่อจะได้ฟังจะได้ทำอะไร ทีนี้ถามว่าจะทำอะไรล่ะเอาละก็ขอเชิญดูคลิปต่อไปว่า ผมจะแนะนำให้ท่านทำอะไรนะในคลิปต่อไปเป็น step ที่ต้องทำแล้วเกิดประโยชน์สูงสุดเจริญรุ่งเรืองแก่ท่านต่อประเทศชาติต่อลูกต่อหลานท่านจะมี ฐานะมีท่านจะเชื่อมั่นภูมิใจในตัวเองตัวประเทศท่านจะโอ้โหมันเป็นคนละคนเลยเกิดใหม่ท่านจะเกิดใหม่พูดง่ายท่านจะเกิดใหม่เลยนะ และตัวที่ท่านเป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยท่านต้องทิ้งนะเพื่อเกิดใหม่ เพราะท่านจะเกิดใหม่จริงเป็นตัวตนใหม่เป็นคนไทยใหม่เลยอยู่ในประเทศไทยใหม่ด้วยท่านจะเจอประเทศไทยตัวจริง เพราะฉะนั้นที่นี่ทิ้งตัวท่านทิ้งตัวประเทศไทยด้วยเป็นอย่างนี้นะฮะเรามาถึงจุดนี้แล้วจุดต้องทิ้งตัวของเราเนี่ยที่เป็นคนไทยตัวปลอมกันอยู่เนี่ย เพื่อไปเกิดใหม่เป็นคนไทยตัวจริง แล้วก็ทิ้งประเทศไทยที่เป็นประเทศไทยปลอมเหมือนกันเพื่อไปเจอประเทศไทยตัวจริง เข้าใจไหมที่ผมพยายามอธิบายเนี่ยเราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมมา92ปีนะเขารู้จักเขาว่า92ปีไหม บางท่านอายุไม่เกิน92ปีก็เรียกว่า นั่นแหละท่านเกิดมาก็อยู่ในประเทศผิดแล้ว แล้วก็เป็นคนไทยที่ผิดเนี่ย จะเป็นคนไทยถูกก็ต้องต่อเมื่อดูคลิปวิดีโอของผมเนี่ยดูแล้วจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตย เมื่อเป็นโสดาบันธิปไตยท่านเป็นผู้รู้ไงท่านจะรู้แล้วว่าอ๋ออดีตเป็นยังไงเป็นยังไงแล้ว ปัจจุบันฉันเป็นยังไงแล้วต่อไปอนาคตฉันเป็นอะไรท่านจะเป็นผู้รู้และเป็นผู้ตื่นที่จะมาปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงไม่อยู่ที่เดิมแล้วฉันตื่นแล้วฉันจะต้อง กวาดล้างปรับปรุงใหม่นี่ก็เรียกเป็นผู้ตื่นผู้เบิกบานทำไมเบิกบาน ก็เห็นหมดแล้วเห็นแจ้งรู้แจ้งทะลุแจ้งแล้วอ๋อมันก็ง่ายๆกล้วยๆสบายๆมันเข้ากับบุคลิกคนไทยเลยสบายๆในสถานการณ์อะไรแล้วแต่คนไทยนี่สบายๆได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นสงครามสถานการณ์ตึงเครียดสถานการณ์คนไทยสบายๆ <laughs> นั่นแหละเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมปกครองตนเองนี่คือโสดาบันธิปไตย หรือโซลินิสต์เองเป็นผู้ใช้อำนาจธิปไตยแบบมืออาชีพเลย แล้วเราจะแสดงให้โลกได้ดูได้เห็น นะในระดับ advance แบบนี้เลยเนี่ยมันก้าวล้ำก้าวหน้าโอ้โห สิ่งที่ผมพูดเนี่ย คนรู้ลึกๆเนี่ยเขาฟังแล้วเขาจะ โอ้โหตกใจอ่ะ ตกใจมันเป็นไปได้แล้ว โอ้ก้าวล้ำก้าวหน้าขนาดนี้โอ้โห นะแต่ชาวบ้านฟังก็จะมึนๆไม่รู้มันคืออะไร เอาละไม่เป็นไร มาแจ้งให้ทราบก่อนว่า เอาเส้นผมบังภูเขาออก เส้นผมบังภูเขาคือเส้นผมที่ท่านไปติดยึด รูปร่างหน้าตาเสียงนะก็จะต้องเป็นคนที่ถูกจริตท่านท่านจึงจะเชื่อตามที่ผมพูด แต่ถ้าผมมาพูดอย่างตรงเนี้ยท่านไม่เชื่อหรอกไม่ปฏิบัติตามด้วยนั่นแหละ ทำให้ท่านพลาดโอกาส ผมไม่อยากให้ท่านพลาดโอกาสนะ การพลาดโอกาสมันก็เหมือนกับท่านเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ถูกติดบ่วง นายพรานอยู่ แล้วผมเนี่ยมาช่วยท่านออกจากบ่วงอ่ะ แล้วท่านก็ไม่ชอบผมไงท่านก็จะแว้งกัดนั่นแหละอันเดียวกัน ท่านจะแว้งกัด ผมก็เลยต้องทำไมเอาผ้าไปคลุมหน้าตาคลุมไม่ให้ท่านมันมืด ท่านจะได้ไม่รู้สึกอะไร แล้วก็พาออกแก้ไขได้ แล้วท่านก็จะเป็นอิสระ นะเป็นอย่างนี้นะเอาละ เอาคลิปนี้เอาเท่านี้มาแนะนำให้ เอาเส้นผมบังภูเขาออกนะ เพื่อจะได้เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยนั่นเอง นะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมปกครองตนเองเป็นพลเมืองต้นแบบโลกเป็นโซลนิสหรือประมุขฝ่ายปกครองนั่นเอง ทุกอย่างยกระดับอัปเกรดดีเยี่ยม มาตรฐานสูง ชนิดที่ว่า ไม่มีรัฐบาลไหนมาทำให้ไม่มีพรรคการเมืองไหนมาทำให้ ไม่มีระบบระบอบของใครมาคิดให้ มีที่นี่ที่เดียวของนักอนาคตศาสตร์แอดธรรมไตรกำลังคิดให้ท่านอยู่นี่ครับ จึงมาประกาศแจ้ง เตือนกันก่อนว่าอย่าติด เส้นผมบังภูเขาเอามันออกเสียแล้วปัญญาก็จะเกิดนะแค่นี้ง่ายๆนะผมแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ยินดีต้อนรับท่านขอเชิญดูคลิปต่อไปว่าจะต้องปฏิบัติตัวทำตนอย่างไรขอเชิญครับเอาละคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ